สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อเวลาประมาณ หกนาฬิกาสามสิบนาที เกิดเหตุเพลิงไหม้กุฏิไม้หลังเก่าของวัดบ่อไร่ ในพื้นที่ตำบลบ่อพลอย จังหวัดตราด อายุประมาณ หนึ่งร้อย ปี โดยเจ้าอาวาสวัดได้มีการโทรศัพท์แจ้งไปกับไวยาวัจกรของวัดให้มาช่วยดับไฟ และแจ้งไปยังนายประเสริฐสำราญจิต อดีตนายกเทศมนตรีบ่อพลอย และหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สิบสี่ บ่อไร่ นำกำลังทหารมาช่วยสกัดดับไฟ โดยมีรถดับเพลิงของเทศบาลตำบลบ่อพลอย นำน้ำมาช่วยฉีดสกัดดับไฟ แต่จากเหตุกระแสลมพัดแรง และอากาศที่แห้งแล้ง ทำให้ไฟโหมไหม้กุฏิลุกลามอย่างรุนแรง ไม่สามารถสกัดดับไฟได้ หลังใช้เวลาควบคุมเพลิงนานนับชั่วโมง ก็ลุกลามไหม้กุฏิไม้หลังดังกล่าวจนมอดไหม้หมดทั้งหลัง เหลือแต่เพียงโครงไม้บางส่วนเท่านั้น ส่วนทรัพย์สินภายในกุฏิถูกไฟไหม้จนหมดไม่มีเหลือ ค่าเสียหายยังไม่สามารถประเมินได้ โดยนายเนนบุญตัน ไวยาวัจกรของวัดบ่อไร่ได้เปิดเผยว่า ตัวเองได้รับโทรศัพท์จากเจ้าอาวาสวัดบ่อไร่ที่อาพาธอยู่ในกุฏิเจ้าอาวาสบอกว่าเกิดเพลิงไหม้กุฏิไม้หลังเก่าขอให้มาช่วยดับไฟด้วย ซึ่งตนตกใจมากทำอะไรไม่ถูก จึงได้รีบโทรศัพท์ไปบอกกับอดีตนายกเทศมนตรีบ่อพลอย และรุดมาช่วยดับไฟ ส่วนสาเหตุนายเนนบอกว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร เพราะเป็นกุฏิไม้อายุนับร้อยปีแล้ว สายไฟก็เก่ามากแล้ว และช่วงเกิดเหตุพระลูกวัดก็พากันออกรับบิณฑบาตกันหมด เหลือเพียงเจ้าอาวาสที่อาพาธอยู่วัดเพียงรูปเดียว จึงไม่สามารถดับไฟได้ เบื้องต้นกำลังรอเจ้าหน้าที่มาพิสูจน์หลักฐานต่อไป